น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องไม่ไอนะครับน้ำมันเครื่องไม่ไอเครื่อง สองจุดห้า ดี โฟร์ ดี นะครับ สวยครับคันนี้สวยพร้อมใช้งานพี่น้องทั้งหลายนะครับวันนี้ส้มแบ้มีรถจะมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านอีกแล้วนะครับ คันนี้ก็ผมเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับเพิ่งเอาคอกใส่เสร็จเมื่อกี้นี่ครับนี่นะครับเป็น Toyota Hilux Vigo Champ นะครับจดทะเบียนปี สองพันสิบสอง เครื่อง สองจุดห้า วี เอ็น Turbo นะครับเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับผ่อนเดือนละ ห้าพันแปดร้อย นะครับอ่าผ่อนเดือนละ ห้าพันแปดร้อย นะครับ อ่า สี่สิบแปด งวดนะครับเออสี่สิบแปด งวด ห้าพันแปดร้อยสี่สิบแปด งวดนะครับ เป็นรถคอกสูงนะครับเสริมแหนบกระทะผ่าให้เรียบร้อยเลยนะครับ สวยงามสีไม่มีตำหนินะครับ ฟิล์มติดมาให้ใหม่นะครับโคตรสวยโคตรดีนะครับรถเดิมๆนะครับฝากระโปรงเดิมไฟตาเดิมไม่มีร่องรอยแตกร้าวไฟตัดหมอกไม่มี นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ ป้ายทะเบียนทบเท่ามม้าสามหกแปดห้ากรุงเทพมหานครแต่รถจอดอยู่ที่จังหวัดสกลนครใครจะมาดูรถให้โทรมาก่อนเด้อ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด สอง ศูนย์ แปด เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับ อ่า ล้อเป็นล้อ อ่าขอบกระทะนะครับยางขอบสิบห้ายางบิสโตนยางดีสี่เส้นนะครับ ซุ้มล้อด้านหน้าโอเคสะอาดสะอ้านสวยงามนะครับนี่ อ่าสวยๆกันเลย สีเงา ฉ่ำนะครับ อ่าโคตรสวย สองแสนนะครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับคันนี้ สองแสนสี่หมื่นห้าพันบาท ผ่อนเดือนละ ห้าพันแปดร้อยสี่สิบแปด งวดนะครับ ประตูไม่ช้ำนะครับประตูไม่ช้ำไม่เยิ้มไม่ย้อยนะครับกระจกไฟฟ้านะครับคันนี้ เบาะเป็นเบาะหนังสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ เบาะสวยๆคันนี้นะครับ ไม่มีถุงลม นะครับ เก๋เปิดได้เอกสารครบพร้อมโอนนะครับภาษีปีหกแปดใช้กันถึงปีหน้ากันเลยนะครับนี่ต่อมาให้เรียบร้อยนะครับภาษีไม่ขาด นะครับ รถโคตรสวยนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดเลยนะครับเม็ดอาร์คสวยๆนะครับนี่ อ่าเม็ดอาร์คสวยมากๆเลย นะครับรถไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำไม่เคยชนหนักนะครับ เราคัดเกรดมาอย่างดี นะครับ คอกสูงนะครับเหล็กหนาอย่างดีนะครับนี่ อ่าสายบรรทุกอ่าสุดยอดเลย นะครับฟังเสียงเดิมๆบางๆนะครับนี่ นะครับล้อหลังก็เป็นกระทะผ่านะครับนี่ อ่ายางดี นะครับใส่ขอบตัวนี้มาด้วยนะครับนี่ชัดทรงชัดสีสวยงาม โคตรสวยโคตรถูกโคตรดี นะครับต้องที่นี่ส้มแบ้ Channel ที่เดียวเท่านั้นพี่น้องเอ๋ย นะครับด้านหลังก็ไฟท้ายเดิมไม่มีร่องรอยแตกร้าวมีกันชนท้ายมาให้ด้วยนะครับนี่ นะครับ อ่าโคตรสวยเลยใส่คอกเสร็จใหม่ๆ สีเงาวับนะครับ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดกันเลยพี่น้องเอ๋ยนะครับนี่ <laughs> นะครับฝาท้ายเปิดง่ายนะครับนี่ กระบะไม่ผุนะครับ ร่องกระบะอยู่ครบเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิม นะครับร่องกระบะไม่เคยบรรทุกหนักเลยนะครับนี่นะครับลึกๆกันเลยคันนี้นะครับโอ้โคตรสวยเลย เปิดง่ายปิดง่ายนะครับเปิดง่ายปิดง่ายเอาดูช่วงล่างกัน นะครับ ยางอะไหล่ให้หนึ่งเส้นนะครับโช้คดีแหนบดี ช่วงล่างดี นะครับ พื้นไม่ผุกระบะไม่ผุ นะครับ ของเหลวเราเปลี่ยนให้เรียบร้อยเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายน้ำมันเครื่อง นะครับ พร้อมส่ง นะครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทผ่อนถูกๆนะครับผ่อนแค่ อ่าสี่สิบแปดงวดนะครับคันนี้ ผ่อนไม่นานนะ นะครับใครที่อยากได้ Toyota Hilux Vigo Champ นะครับ ผ่อนสี่สิบแปดงวดผ่อน ห้าพันแปดร้อย นะครับ ห้าพันแปดร้อย สีสวยมากๆเลยนะครับ เลขชัดซีเห็นเด่นชัดนะพี่น้องเอ๋ยนะครับ อ่า สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ ห้าพันแปดร้อยสี่สิบแปด งวดนะครับ หรืออยากจะผ่อนยาวก็งวดก็ถูกลงมาอีกนะครับนี่ นะครับประตูฝั่งด้านคนขับก็ไม่ช้ำเลยนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นง่ายฟิล์มติดมาให้ใหม่นะครับ เบาะไม่มีขาดนะครับ นี่เพจพวกนี้อยู่ครบทุกเม็ดเลยนะครับ ประจงประแจไม่ลงไม่แรงอยู่ครบหมดนะครับของแถมหมดนะอยู่ครบหมดนะ นะครับ เอาเดี๋ยวพาดูเลขไมล์ นะครับ เลขไมล์ของแชมป์คันนี้นะครับวิ่งอยู่ที่ สองแสนสองพันสี่ร้อย กิโล นะครับ สองแสนสองพันสี่ร้อย กิโล นะครับพวงมาลัยสามก้านนะครับพวงมาลัยไม่ลอกไม่แตกเด้อ นะครับ เกียร์ก็เกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะครับเกียร์ธรรมดาเกียร์ยังแน่นนะครับ เบรกมือใช้ได้นะครับเครื่องเสียงเป็น จอมานะครับของไพโอเนียนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับว่าจะสตาร์ทติดง่ายไหม เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับทีเดียวติดเลยนะครับ ม่านวัดพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับ ม่านวัดใช้ได้หมด อ่าไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกหมดนะครับ แต่ดังนะครับ แอร์ เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ หนาวนะครับ อ่าแอร์เย็นกระจกไฟฟ้าขึ้นง่ายลงง่าย นะครับออโต้นะครับนี่อ่ากดทีเดียวปุ๊บ ขึ้นเองอัตโนมัติ โอ้แจ่มนะครับ โคตรสวยโคตรแจ่มหลังคาสะอาดดีนะครับไม่มี รอยเลย สวยงามนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปดูห้องเครื่องนะครับว่าเป็นยังไงนะพี่น้องเนาะนี่เลยครับห้องเครื่องของ Vigo Champ คันนี้นะครับห้องเครื่องเดิมๆแห้งๆเลย นะครับ นี่สะอาดดี นะครับ ฝากระโปรงเดิมน็อตไม่เคยขยับนะครับของเดิมจากโรงงาน นะครับนี่ นะครับเพจจากโรงงานอยู่ครบนะครับนี่นะครับ แบตเตอรี่ใหม่ไฟยังแรงนะครับ คานหน้าเดิมนะครับ อาร์ แอล อยู่ครบนะครับนี่ L นะครับนี่ อ่า นะครับ ด้านนี้ก็ R นะครับนี่ นี่นะครับ R เลขคานหน้ายังเห็นเด่นชัดเลยนะครับ เลขคานหน้าเห็นเด่นชัด นะครับ สวยงามนะครับนี่สวยงามนะครับฝากระโปรงเดิมของโตโยต้านะครับนี่ อ่า น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องไม่ไอนะครับน้ำมันเครื่องไม่ไอเครื่อง สองจุดห้า ดี โฟร์ ดี นะครับ สวยครับคันนี้สวยพร้อมใช้งาน นะครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทผ่อนเดือนละ ห้าพันแปดร้อยสี่สิบ กว่างวดเองนะครับ ผ่อนสี่ปี ผ่อนระยะสั้นนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจ Toyota Hilux Vigo Champ กระบะตอนเดียวคันนี้นะครับคันนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับใช้เงินดาวประมาณอ่า หกหมื่นนะครับ หกหมื่น แต่ว่าผ่อนเดือนละ ห้าพันแปดร้อยสี่สิบแปด งวดนะครับหรืออยากจะผ่อนถูกแต่ว่างวดก็ เพิ่มขึ้นมาแล้วก็จะระยะยาวนะครับรายละเอียดการผ่อนยังไงก็ใครสงสัยก็โทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้เด้อเบอร์โทรอยู่ด้านล่างเด้อนะครับส่วนคลิปหน้าจะพาทุกท่านไปดูรถอะไรยี่ห้ออะไรฝากกดติดตามไว้เด้อ คลิปนี้สมบัติขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ